อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแจกรหัส Talesrunner เกาหลีกันนะครับ ไอ ดี คือ context สองห้าสี่ password คือ เก้าห้าแปดเจ็ดแปดศูนย์สี่เก้า อืมเดี๋ยวจะล็อกอินให้ดูนะครับว่าล็อกอินได้ไหมนะครับ เน็ตกักไปนิดนึง อ๋อ copy เดี๋ยวจะให้ไว้ล่างคลิปก็ได้นะครับ ล็อกอินนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ยศอย่างนี้แต่ว่าของเยอะนะครับ อ่า ก็ขอ อ่า เป็นไอ้เชี่ยอะไรวะ ก็ เฮ้ย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ